ถ้าผมบอกคุณว่าอาหารจานหนึ่งคือรสชาติของบ้านสำหรับคนบางกลุ่มครับ แต่มันคือฝันร้ายสำหรับคนทั้งโลก คุณยังจะกล้ากินอยู่ไหมครับ สิ่งนั้นผิดหรือเป็นความโหดร้ายกันแน่ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ นี่คือเมนูที่คนพูดกันและถกเถียงแรงที่สุดในโลกครับ ซุปเนื้อหมาครับ คลิปนี้ครับไม่ได้ทำเพื่อมาชวนกินนะครับ และไม่ได้ทำเพื่อปกป้องและไม่ได้โจมตีใครครับ ผมแค่อยากชวนคุณมองดูอาหารจานนี้ผ่านสายตาของคนที่โตมากับมันตั้งแต่วัยเด็ก ก่อนที่เราจะตัดสินใจครับ ด้วยสายตาของตนเอง เมนูซุปเนื้อหมากำเนิดจากฝั่งเอเชียครับ เช่น เกาหลี จีน เวียดนาม และซุปเนื้อหมานั้นครับไม่ได้เกิดมาเพื่อต้องการจะลองของแปลกนะครับ แต่มันเกิดจากความอดอยากนั่นเอง ในยุคที่ไม่มีฟาร์ม ไม่มีตู้เย็น ไม่มีเนื้อให้เลือกกิน สุนัขคือสัตว์ที่อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุดครับ เลี้ยงง่าย เกิดหลายตัว เนื้อเยอะ โปรตีนเยอะ พลังงานสูง และทำให้สามารถอยู่รอดต่อไปได้สำหรับคนยุคนั้นครับ มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงครับ หมาคืออาหารครับ มุมมองของคนพื้นถิ่นสำหรับคนบางกลุ่มเท่านั้นครับ ซุปเนื้อหมานั้นคืออาหารตามฤดูกาลกินเพื่อบำรุงร่างกาย และเป็นอาหารของผู้สูงอายุ บางคนโตมากับมันครับ ตั้งแต่ยังเด็กเลยกินตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากที่เรากินหมู ไก่ และปลา มันคือเรื่องปกติครับสำหรับคนกลุ่มนั้น ซุปเนื้อหมาไม่ใช่เมนูที่โหดร้ายครับ แต่เป็นสิ่งที่เคยกินมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แต่สำหรับคนที่อยู่ภายนอกครับกลับมองกันตรงกันข้าม เพราะหมาหรือสุนัขนั้นครับ เป็นเพื่อนคู่ใจ เป็นคนในครอบครัว เป็นสิ่งมีชีวิตที่ระบบสมองเพียงชั้นเดียวรักมนุษย์ จึงถูกมองว่ามันเป็นการหักหลังครับ ทรยศ ทารุณ ผิดศีลธรรม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแล้วครับ แต่มันเกิดเรื่องอารมณ์เข้ามามีเอี่ยวด้วย โลกเริ่มตั้งคำถามครับว่าศีลธรรมควรเป็นคำสากลไหม หรือวัฒนธรรมต่างหากที่ควรได้รับความเคารพ หลากหลายประเทศครับ เริ่มออกกฎหมาย ห้ามเลยนะ ห้ามทำเมนูนี้ หลายสังคมเริ่มต่อต้าน และคนรุ่นใหม่ในพื้นที่เองนะครับ ที่มีการกิน เริ่มรณรงค์เลิกกินด้วยครับ ซุปเนื้อหมาก็ค่อยๆ หายไป ไม่ใช่เพราะไม่อร่อยครับ แต่โลกของเราต่างหากที่เปลี่ยนไป แต่คำถามที่น่ากลัวที่สุดคือทำไมเรารับไม่ได้ล่ะที่จะกินสุนัขแต่กลับรับได้ในการกินหมูไก่วัวเป็นล้านๆตัวนะครับ เส้นแบ่งนี้เกิดจากศีลธรรมจริงๆหรือเกิดจากความผูกพันกันแน่ที่วัวหมูไก่มันอาจจะมีนิสัยไม่ได้น่ารักเท่ากับน้องหมา แล้วสัตว์เหล่านั้นผิดอะไรครับ ดังนั้นซุปเนื้อหมาอาจจะไม่ใช่อาหารที่คนหลายๆกลุ่มยอมรับครับและคุณไม่จำเป็นที่จะต้องยอมรับมันด้วย แต่ก่อนที่จะตัดสินใจใครจงถามตัวเองก่อนครับว่าถ้าคุณเกิดมาที่นั่นโตมาในพื้นที่แถวนั้น คุณ จะไม่กินจริงๆหรอครับเพราะคนทั้งหมู่บ้านกินกันหมดเลยบางทีความโหดร้ายอาจจะไม่ได้อยู่ในเมนูอาหารก็ได้ครับแต่อยู่ในมุมมองของคนที่ไม่เคยต้องอยู่รอดให้ได้ในวันนั้น ส่วนด้านการแพทย์ครับเนื้อหมาสามารถบริโภคได้อย่างปกติเลยครับซึ่งไม่ต่างกับเนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อไก่แค่สรุปมันคือสัตว์ที่มนุษย์รักมากที่สุดแค่นั้นเองครับ